ศุภฤกษ์เกริกดิถี มงคลสมัย มงคลชัยเฉลิมพระชนมพรรษา มงคลนามเอกนารี ศรีกัญญา สุธิดาพัชรสุธา ราชินีศรีชาติไทย 3 มิถุนาเฉลิมพระชนม์ยิ่งยืนนาน มงคลการองค์ราชินีศรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย เกียรติเกริกไกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง กรรมการการเลือกตั้ง ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง